ใช่ไหม แล้วตายอิ่มเอมน่าเอ็นดูกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
4 โมงเย็นกว่าๆกับคนที่ฟังด้วยกันแล้วก็ปลงกันไปนะคะเตรียมกดกันละกัน66 อ้อมมีในใจแล้ว
ใช่ครับ อือฮึ
รู้ป่ะอะไร
ห่วงเบบี้
ห่วงไปไม่ไหวห่วงตัวเอง
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหวขอโทษโทษ
ห่วงตัวเองก่อน
ครับ
ฉันจะมีอะไรสักกี่อย่าง
ของกิน
no
น้ำยาซักผ้า
ถูกนั่นแหละฉันก็ต้องเล็งและรู้ด้วยว่าจะเอาอะไรแต่ว่าอาจจะทดลองเปลี่ยนกลิ่นบางครั้งการเปลี่ยนกลิ่นน้ำยาซักผ้ามันก็ให้ความสดชื่นคนละแบบ
<chuckles> อืม ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าพอมันเข้าหน้าฝนมันก็จำเป็นที่จะต้องใช้อันที่เกี่ยวกับ ตากในที่ร่มได้
ครับ
มันจะช่วยได้มันไม่งั้นมันชื้น
ใช่ใช่
พอมันชื้นเดินไปนะมันหืนคนอื่น
ใช่
หืนตัวเองด้วย
ถูกครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่ะก็เตรียมตัวกันให้ดีๆการช้อปปิ้งแบบชาญฉลาดมันมีวิธีของมันอยู่นะจ๊ะ
ใช่ครับ
ใช้ให้ถูกที่ถูกเวลานะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมาว่าสวัสดีครับพี่อ้อมพระโขนงเอกมัยทองหล่อไม่ได้ฟังนานเลยครับเชื่อครับเพราะคุณเอกหายไปเลยครับการจราจรโดยรวมเข้าเมืองรถติดตามสัญญาณไฟครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับเพราะวันนี้รถติดจริงๆ
ครับ
หลายคนก็บอกว่ารถติดนะ
อือฮึ
ให้เลี่ยงตรงนั้นให้เลี่ยงตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมาบอกว่า เรื่องน้ำประปาเนี่ย
ครับ
ที่ตกลงจะไม่ไหลเนี่ยคุณผู้ฟังเจ้าของเดิมของเราก็เลยบอกว่าไม่ไหลกรุงเทพกับสมุทรปราการครับตั้งแต่
อือฮึ
3 ทุ่มของวันเสาร์พรุ่งนี้
อือฮึ
จนถึงช่วงสายของวันอาทิตย์ครับอาจจะไม่หมดว่า
ครับ จำไม่หมดว่าอะไรอืม
จะไม่หมดว่าช่วงตรงไหนก็คือเราก็ต้องเอาตัวรอดอะคุณผู้ฟังเราก็ต้องไปเช็คในเขตของเรา
ครับ ใช่
แต่เช็คในเขตของเราเราไม่เจอเราไปเจอประเสริฐมนูกิจ
อืม อืม
ใช่ปะ
ใช่นี่อันนี้ผมดูจากที่เขาลงไว้กรุงเทพจะมีเขตบึงกุ่มคันนายาวคลองสามวามีนบุรีแล้วก็หนองจอกที่ไม่ไหลนะครับ
เอาใหม่สิ
บึงกุ่ม
บึงกลุ่มเราไม่ใช่ใช่ไหมเราตรงนี้ไม่ใช่บึงกลุ่ม
คันนายาว ไม่ใช่ของเราวัฒนา
วัฒนาเนาะ
บึงกุ่มคันนายาวคลองสามวามีนบุรีแล้วก็หนองจอก
เราไม่ใช่คณะยาวเนาะเนี่ยเห็นป่ะคนเราพอเริ่มไม่แน่ใจ
อือฮึไม่ใช่ครับ อืม
เราก็กรอกอยู่ตลอดว่าเราอยู่เขตไหนแต่พอบอกว่าน้ำจะไม่ไหลเราไม่ใช่ใช่ไหมเราไม่ใช่ใช่ไหมทั้งที่มันก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่ใช่
ใช่ ใช่ <chuckles> ใช่ครับ
กลัวกลัวเพราะฉะนั้นนะคะก็ เขาเรียกว่ารองน้ำเอาไว้ให้ใช้ให้พอประมาณคาดการเอาไว้ให้ดีๆเพราะว่าจริงๆน้ำสะอาดเป็นสิ่งที่จำเป็นและการเข้าห้องน้ำบ้านอาจจะยังไม่ต้องซักไม่ต้องล้างรถอย่าเพิ่งรีบ
ใช่ๆถูกครับ ใช่ๆๆ
นะคะก็ เอาแค่อาบน้ำได้เข้าห้องน้ำสะดวกก่อนนะคะขอบคุณคุณผู้ฟังมากๆที่บอกเรามาเพราะว่ามันก็เป็นประโยชน์กับเรานะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังที่ตั้งใจว่าจะอยู่บ้านนอนเน่าถ้าบ้านคุณอยู่ประเสริฐมนูกิจคุณได้เน่าเต็มที่แน่นอนเพราะว่าน้ำให้ไหลด้วย
ใช่ครับ อือฮึ ใช่ครับ
ถ้าคุณอยู่ในเขตที่บอกนอนเน่ากันไปเลย
ครับ
เน่าตั้งแต่ก่อนเน่าแนะนำให้อาบน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ครับ
แล้วค่อยเน่าสัก 3 ทุ่มคืนวันเสาร์
อืมใช่
เน่าถึงเช้าวันอาทิตย์ไปไม่ต้องรีบถูกป่ะ
ใช่ครับ
เราก็ใช้วิธีแบบนี้กันไปนะคะส่วนข้อความของคุณผู้ฟังอีกอันหนึ่งก็น่าสนใจบอกว่ารู้สึกใจหาย เพราะว่ามีเพื่อนร่วมงานที่เป็นต่างชาติกระโดดตึก ไม่มีสัญญาณเลยว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าแม้แต่น้อยเพราะเขาปกติทุกอย่าง friendly ยิ้มแย้มช่วยงานดีมากมันเลยทำให้เราคิดว่าเราไม่สามารถรู้เลยว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าอ้าวแล้วเขา
ครับ
หมายถึงว่าได้ตรวจแล้วเหรอคะว่าสรุปแล้วเขามีประวัติการรักษา
อืม
ใช่ป่ะเพราะบางทีคนโดดก็ไม่รู้หรอกว่าเขาตอนที่เขาตัดสินใจทำมันมีอาการของโรคเป็นเบื้องต้นหรืออยู่ในช่วงของการรักษาใช่ไหมเอาจริงๆก็อย่างที่เราเคยคุยกันนะคะคุณผู้ฟังเราอาจจะต้องสังเกตเพื่อนเราแต่บางทีมันก็ไม่ได้สังเกตกันง่ายเพราะเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะเนาะแต่เราต้องอาจจะต้องลองดูว่าเขามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหนปะ แต่ซึมเศร้าบางอย่างมันไม่ได้ออกมาแค่ต้องนั่งซึมนะคะคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
บางคนก็เป็นคนที่ยิ้มแย้มและ alert และออกมาทำงานได้แต่ไม่ใช่ไบโพล่านะคะ
ใช่ครับ
เขาสามารถยิ้มแย้มแจ่มใสออกมาทำงานได้เมื่อเขาตัดสินใจลุกขึ้นมาทำเขาจะทำ แล้วเท่าที่เข้าใจเมื่อเขาลุกขึ้นมาตัดสินใจทำอะไรได้ปกติเพราะฉะนั้นอัตราที่จะทำให้เขารู้สึกว่าตัดสินใจจบหรือ ตัดสินใจเลือกทางของเขาเขาจะทำได้สำเร็จมากกว่าคนที่เป็นซึมเศร้าแบบซึมๆอะ นึกออกป่ะเพราะซึมเศร้าแบบซึมๆบางทีจะรู้สึกว่าอาจจะแบบ
ครับ
ลุกไปทำอะไรก็แบบไม่มีแรงไม่มีกระจิตกระใจจะลุกแต่อีกประเภทหนึ่งเขามีกระจิตกระใจจะลุก
อือฮึ
แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นแบบสภาพที่แบบปกติ ทั้งหมดมันมีอาการอยู่ข้างในมันดูยากแหละแต่ว่าอ่ะเราก็ต้องฝึกสังเกตกันเนาะแล้วทำให้เราได้เห็นนะคะสมอ้อมไม่ได้พูดถึงเคสนี้นะ
ครับ
การที่เราบางครั้งที่เราเครียดความเครียดมันสะสมสารเคมีบางอย่างมันก็เปลี่ยนด้วยถูกไหมมันก็เกิดจากหลายฟังก์ชันใช่ป่ะ
อืม ใช่ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือถ้าเราอยู่ในสภาวะที่เราเครียดโดยที่เราสร้างมันขึ้นมาจากการเสพสื่อเยอะๆโดยเฉพาะช่วงนี้อ้อมเชื่อว่าหลายคนอ่ะเคยเครียดก่อนเลือกตั้งนะคะแต่ดูทรงแล้วตอนนี้หลังเลือกตั้งจะเครียดกว่าเดิมอีก
อืม
เพราะว่าพออ่านข่าวอ่ะฮะฮะฮะไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนพอดีตกดึกขึ้นมาอีกแล้วฟีดฮะฮะเช้ามาเปิดโทรศัพท์เจออีกแล้วอีกฟีดนึกออกป่ะ
อืม
มันก็เลยอาจจะทำให้ไม่ได้ดั่งใจไม่ถูกใจและบางทีไม่ใช่ตัวข่าวที่ไม่ถูกใจแต่เป็นความคิดเห็นต่างๆที่ไม่ถูกใจถูกไหม
ใช่ครับ
พอมันเป็นอย่างนั้นพอมันเกิดขึ้นบ่อยๆสะสมขึ้นบ่อยๆ
อือฮึ
มันอาจจะเกิดกับอารมณ์ก็ได้นะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าชีวิตเราไม่ได้มีแค่เสพข่าวมันมีอย่างอื่นอีกปมของเราอีกสารพัดเพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าอะไรที่มันเริ่มมากเกินไปถอยออกมาสักนิดนึงนะคะคุณผู้ฟังถอยออกมาก่อน และถ้าใครที่สนใจการเมืองการเมืองเป็นเรื่องที่ควรสนใจใช่แต่บางครั้งต้องปล่อยให้การเมืองมันขับเคลื่อนของมันไปด้วยระบบของมันสักนิดนึงเราถอยออกมาดู24ชั่วโมง48ชั่วโมงยังไม่ต้องแสดงความคิดเห็นไปบ้างการเมืองอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนไปมากสักเท่าไหร่ป้าพี่ขมว่าไหม
ถูกครับ
คือไม่ใช่เราไม่สนใจนะแต่เราต้องพักใจเราก่อน
อืม
เพื่อให้ตัวเราไหวและรอดเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเราเองอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่สบาย
ใช่
กลายเป็นผู้ป่วยจากที่แรกเป็นแค่คนที่สังเกตการเมืองธรรมดา
อืมเครียดเสียเอง
นะคะไม่อยากจะให้คุณผู้ฟังมีภาวะอะไรที่มันทำร้ายร่างกายและจิตใจของคุณค่ะ